ทุกคนฟังเสียงคิดว่าคันไหนลูกไหนมั่งก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ผมบอกเลยว่าน่าจะแบบหกหกบวกหมดเลยพวกเนี้ย ใครที่ไปทริปเนี้ยขี่รถลูกไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้เป็นช่องช้างซิ่งเลย แต่ว่าวันนี้เราจะ เดินทางไปทริปน้ำไม่อาบนะครับ ตอนนี้เราก็เอาตลอบักแหลมมาลง ที่ปั๊มปตทชุมแพ เดี๋ยวเราจะขี่เล่นไปทริปน้ำไม่อาบนะครับ ตอนนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะทุกคนบักแหลมของเรา แต่ว่าก็คือยังไม่ได้ไล่ เพิ่งทำเสร็จมาแล้วก็เอามาเลย เสียงรถอาจจะด้านๆหน่อย เพราะรถไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เหมือนแบบว่า รถมันคาคาทุกคน มันเร่งไม่กว้างอ่ะ มันเร่งแบบ อั้นอั้นอั้นเกินไป มันเร่ง เฮี้ยนเฮี้ยนเกินไปนะครับ ดูเดี๋ยวเบิ้ลให้ดู รถมันไม่ลึกนะครับทุกคน ผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตีนภูทับเบิกเป็นที่เรียบร้อย คือผ่านวันทริปมาแล้ว วันนี้ก็คือเขากำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
วันนี้เราก็มาสองคันนะทุกคนเอาเอา เอา Wave มาแล้วก็เอาฟอร์ซ่ามา แต่ว่าส่วนส่วนเสียก็มาสองนี่ใช่ไหม ก็จะมีลีดหกสิบแล้วก็ ห้าเก้าคันเดิมฮะ
ไม่ใช่ Wave จะโดนฟอร์ซ่าแล้วพี่
น่าจะโดนฟอร์ซ่านะ แต่ว่าฟอร์ซ่าคันนี้ไม่โดนหรอก
เฮ้ยไม่แน่นะพี่ไม่แน่นะครับ
ฟอร์ซ่าคันนี้ไม่โดน
หายไปก็จับคืนมา
ฟอร์ซ่าคันนี้นี่หมอบนี่ให้คันนี้นั่งขี่พอเลยนี่
เอาไปเลยพี่
ใช่ แต่ว่าคันนี้คันนี้กับคันนี้นี่น่าจะโดนว่ะตอนเนี้ยตอนเป็นคาบูไม่โดนนะ แต่ว่าตอนเป็นหัวฉีดมันรถมันคาเกินไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปกลับไปบิดแคมไปลองเลยวันนี้เอา ลองมาขี่จริงรถมันคานิดหน่อยนะครับ
ผมบอกเลยนะทุกคน ปีนี้รถแต่ละคันมีแต่แบบ
สวยๆเนียบๆนะ
ลูกโตๆทั้งหมดเลย
กันมากเลย
หกหกนี่ถือว่าเป็นลูกเล็กเลยนะทุกคน
ฮะ
เพราะว่าทริปนี้เห็นมีแบบ
ธรรมดา
เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าโอ้มีแต่แบบ ลูกโตๆสองร้อยสิบ จี บวกอ่ะ นี่ทุกคนดู แต่ละคันแบบ เสียงบึ้มบั้มซัมเบ้มากเลยนะ
แต่ละคันแบบเสียงบึ้มบั้มจัดอะดูดิทุกคนโอ้โห
ดูดิ นึกว่า Super Open
ชาร์จมือชาร์จมือ ขออนุญาตเร่งนิดหน่อยนะครับ รถแบบว่า
บักแหลมเราก็คือเพิ่งทำมาสดๆนะทุกคน เพิ่งแปลงหัวฉีดมา ยังไม่ได้เก็บไม่ได้ไล่เลย
แบบว่าทำมาเมื่อวาน
ก็คือทำติดเอาพอขี่ได้อะทุกคน ก็เลยมาเลย ลองเลย เดี๋ยวเราพาขับเล่นดูบรรยากาศชิวๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าปลั๊กไมค์มันหลุดเว้ย ทำให้ไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดในคลิป มันก็เป็นเสียงที่มันดังจากกล้องมาเฉยนะครับ
ตอนเป็นคาบู
สำหรับผมนะผมว่าปีนี้แบบเรียบร้อยกว่าปีก่อนมากเลยนะครับ เพราะว่าพี่จ่าค่อนข้างที่จะอยู่เยอะ แล้วก็รถเยอะ ไม่มีจังหวะให้เขาได้ซัดกันเลยนะครับ นี่เห็นไหม ขี่ออกมาแป๊บเดียวก็เจอพี่จ่า เจอพี่จ่าเต็มเลย ขับเล่นชิวๆ ดูบรรยากาศนะครับทุกคน ทริปนี้ก็รถค่อนข้างที่เยอะนะครับ ก็จะมีแบบพวก Forza Wave เค อาร์ Lead เยอะมากเลย รุ่นอื่นไม่ค่อยจะมี นี่เราก็ขี่เล่นชิวๆนะครับ ขี่มาไม่ทันไรนะครับทุกคน เจอด่านอีกแล้ว ก็คือพี่จ่าอยู่เยอะมากเลยทริปเนี้ย ไปทางไหนก็เจอนะครับ ไม่ต้องห่วง
แหล่งรวม
อีกอย่างทุกคน ทริปเนี้ยมีแต่ลูกโตๆ และบางทีเขาอาจจะมอดกันแล้วก็ได้ เขาก็เลยยกขึ้นกันหมดนะครับ ไม่พังก็ไม่มีน้ำมันอะไรเงี้ย ขี่เล่นจนน้ำมันหมดเขาก็ยก เริ่มยกกันกลับแล้วนะครับ
ก็ไม่ค่อยมีคนขับเร็วนะทุกคนเพราะว่ามัน
นี่ เห็นปะ มีแต่แบบรถแจ่มๆเลย
ทริปนี้ไม่ค่อยมีคนขับเร็วขับเสียงดังเท่าไหร่นะเพราะว่า
มีทุกรุ่นนะทุกคน
รถแรงๆน่าจะพังกันหมดแล้วนะครับ
ดูดิ รถสวยๆอะไรเต็มเลยนะครับ
ว่าแต่ละคนแบบโปรไฟล์เจ็ดสิบบวกอ่ะเจ็ดสิบเจ็ดสองของเราแบบเล็กๆเอง
แต่ขามารถแบบติดยาวมาก ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย เห็นปะโอ้โห
แต่ละคนแบบโปรไฟล์แบบก็เลอะเทอะอะ พลักกัก
แต่ Wave แบบมีแต่ลูกใหญ่ๆนะทุกคน เสียงนี่แบบว่าโหดกว่าปีก่อนมาก ปีก่อนน่าจะหกหกมั้ง ใหญ่ๆอ่ะ ปีนี้ก็นู่น เจ็ดแปด เจ็ดเก้ากันแล้ว นี่ดู Wave เอ็กซ์คันนี้ทุกคน อย่างหล่อ
รถสวยๆเต็มเลยทุกคน
เดี๋ยวพาดูรถอยู่ไฟแดงหน่อย ผมบอกเลยนะว่า Wave นี่น่าจะต่ำๆน่าจะหกหกบวกอ่ะ ห้าเก้าอะไรก็น่าจะน้อยนะครับ ดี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  มีฟีโน่มีโอก็มาว่ะ เสียงอย่างเล้านะครับแต่ละคัน
โคตรเท่อะมีตัวนี้ด้วยทุกคนโคตรจ้าบ
ลีดมีแบบว่าพวกตัวกันตัวการ์ตูนอยู่ตรงกองด้วยนะครับ โคตรเท่ ฟังจากเสียงทุกคนว่าลูกโตโมเต็มเปล่าก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมว่าหกหกบวก ของแท้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นเขาค้อกันต่อเลยนะครับ แต่ละคนก็ ขับรถเรียบร้อยนะทุกคนไม่เห็นมีใครแบบขับแรงขับซิ่งอะไรเลยนะ ก็ค่อยๆขี่กันได้แหละ ก็อาจจะมีบ้างแหละ โหนานๆทีหลุดมาคันนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนซัดตึงครับ ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห จอดไฟแดงนี่ก็คือ หมอบอะ ไฟแดงวัดใจอะพร้อมแซดพร้อมลุยอะ ปีนี้ก็ชิวๆนะครับ ก่อนเข้าเขาค้อนะครับเดี๋ยวเราแวะปั๊มกันก่อน เติมมันอะไรสักหน่อย เห็นว่าทุกคนก็ไม่มีคนขับแรงไม่มีคนเบิ้ลนะครับในปั๊มนี่ก็คือ เรียบร้อยมากเลย ไม่มีใครแบบว่าเบิ้ลไม่มีใครแซดนะครับ เขาก็จอดกันนิ่งๆชิวๆ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยละกันนะครับ บรรยากาศในปั๊มเขาค้อก็ประมาณนี้ ไม่มีใครเบิ้ลไม่มีใครอะไรนะ มีแต่คนขี่รถแบบว่าเรียบร้อยนะวันนี้เนาะ ไม่มีใครเบิ้ลไม่มีคนขี่แรงเลยนะพี่
น้ำมันหมดเลยอ่ะ
ไม่ วันนี้แบบว่าไม่มีคนเบิ้ลไม่มีคนขี่เร็วเลยนะพี่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเลย
ดีแล้ว
ตั้งแต่ขับมาทริปนี้ผมเพิ่งเห็นร้อยสิบอยู่ไม่กี่คันครับก็ร้อยยี่สิบห้าอะไรหมดเห็นไหมเนี่ยร้อยสิบเห็นหรือสองคัน ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับทริปภูทับเบิกทริปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศอะไรให้ดูเฉยๆไม่ได้ซิ่งไม่ได้แซดอะไรครับ มาขี่เล่นชมวิว เหมือนรวมตัวกันเฉยๆ พอได้สนุกสนาน พูดคุยเรื่องรถกันชิวๆ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ